ยินดีต้อนรับสู่ช่องมิสเตอร์ไอสตวยก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแอดมินด้วยนะคะ สิบ อันดับการค้นพบสิ่งเร้นลับทางโบราณคดีที่ยังหาคำตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ หากว่าเราจะรวมเอาสิ่งต่างๆที่เหล่านักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไร มีที่มาจากที่ไหนมาเสนอทั้งหมดนั้นคงมากมายนับไม่ถ้วน เพราะโลกของเรานี้ช่างกว้างใหญ่ไพศาลเกินกว่าที่มนุษย์ตัวเล็กๆอย่างเราจะค้นพบได้ทุกอย่าง ซึ่งสิ่งแปลกๆเร้นลับลึกลับซับซ้อนบนโลกนี้นั้นมันช่างเยอะซะละเกิน เกิดเราจะนำมาสาธยายทีเดียวคงได้นั่งเขียนกันเป็นปีๆ ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้ก็เลยจะลองยกมาสักสิบอย่างก่อนละกันซึ่งเชื่อเหลือเกินว่า บางอย่างท่านผู้ชมคงจะยังไม่เคยรู้จักกับพวกมันเป็นแน่แท้ ว่าแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะพวกเราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลย มาที่อันดับที่สิบกันก่อนเลยจ้า อันดับที่สิบซอสเบิร์กคิวหินลึกลับแห่งประเทศออสเตรีย ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า กระทาชายในรีดซึ่งเป็นพนักงานทำงานอยู่ที่โรงหล่อเหล็กบราวน์ ไอรอน ในชอนดอฟประเทศออสเตรียได้ค้นพบสิ่งประหลาดลึกลับที่เรียกว่า ซาบวกคิว หรือเรียกกันอีกชื่อว่า Wolfsack Iron เขาพบมันในขณะที่กำลังจะทุบหาถ่านหิน มันมีน้ำหนัก เจ็ดร้อยแปดสิบห้า กรัมขนาดของมันเท่ากับ หกสิบเจ็ดคูณหกสิบเจ็ดคูณสี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร มันมีรอยแตกดูแปลกตาและมีหลุมเล็กๆน้อยๆตะปุ่มตะป่ำไปทั่วทั้งก้อน แถมยังมีสีแปลกๆตามรอยร่องลึกของรอยแยกของมันเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน จึงนำมันไปให้กับทางนายจ้างดูและในที่สุดมันก็ถูกรัฐบาลนำเก็บไปไว้ยังพิพิธภัณฑ์ ไฮมัทเฮาส์ ในกรุงเวียนนาประมาณหนึ่งปีต่อมาอาจารย์ที่พิพิธภัณฑ์ชื่ออดอล์ฟเกิล ได้ทำการศึกษาลูกบาศก์และเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเศษชิ้นส่วนของอุกกาบาตอดอล์ฟเกิลผู้ศึกษาหินลึกลับ แต่จากการศึกษาต่อไปโดยพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติในกรุงเวียนนา พิสูจน์ให้เห็นว่ามันไม่ใช่อุกกาบาตแต่มันเป็นชิ้นส่วนที่ทำขึ้นมาจากแหล่งที่ไม่รู้จัก นักวิจัยคิดว่ามันน่าจะเป็นถ่านหินที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาไม่ใช่ธรรมชาติสร้างเองและมีอายุอย่างน้อยหกสิบล้านปี เอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นเศษชิ้นส่วนเดอะคิวจากดาวของออปติมัสไพกันนะอีอีก อันดับที่เก้ามัมมี่กรีดร้องแห่งประเทศอียิปต์ ภาพมัมมี่ที่แสดงสีหน้ากรีดร้องเจ็บปวดโหยหวนมือเท้าถูกมัดยังคงตรึงอยู่ในใจผู้ที่พบเห็น จึงได้มีการศึกษากันว่าเจ้าของมัมมี่ผู้นี้คือใครกันแน่ ในเดือนมิถุนายนคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก แกสตัน มัสเพโรอธิบดีกรมศิลปากรอียิปต์ได้ทำการเปิดผ้าพันมัมมี่ของฟาโรห์และราชินีกว่า สี่สิบ มัมมี่ออกมาดู ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นมัมมี่ที่พบจากสุสานในหุบเขาแดเอลบารีเมื่อปีคศหนึ่งพันแปด ร้อยแปดสิบเอ็ด มัมมี่ที่ถูกค้นพบนี้มีทั้งของฟาโรห์รามเสส ฟาโรห์เซติที่หนึ่ง ฟาโรห์ทัตโมสิสที่สาม แต่มีมัมมี่เพียงหนึ่งเดียวที่แตกต่างไปจากมัมมี่อื่นๆมันคือที่มัมมี่โลงศพไม่มีการตกแต่งลวดลายใดๆไม่ได้มีการจารึกเบาะแสว่าเป็นใครและเมื่อเปิดโลงดูทุกคนที่พบเห็นก็ต้องตกตะลึงสะพรึงตา เพราะสิ่งที่ใช้พันมัมมี่ตนนี้คือหนังแก่หรือไม่ก็หนังแพะ ถือว่าเป็นวัสดุที่ไม่บริสุทธิ์ตามความเชื่อของการทำมัมมี่ในสมัยโบราณ มีแต่คนที่ไม่บริสุทธิ์ที่เคยทำชั่วทำเลวเท่านั้นถึงจะถูกพันด้วยหนังสัตว์ มัมมี่ตนนี้เป็นเพศชายและมีสีหน้าที่แสดงความเจ็บปวดการที่ไม่มีจารึกใดๆอาจจะหมายความว่าบุคคลผู้นี้จะต้องถูกสาปแช่งไปตลอดกาลเนื่องจากชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าการบ่งบอกว่ามัมมี่เป็นใครนั้นจะทำให้วิญญาณได้ก้าวเข้าไปสู่ชีวิตหลังความตายพวกเขาจึงตั้งชื่อมัมมี่ปริศนานี้ว่า Man E เป็นเวลาเกือบหนึ่งร้อยสามสิบปีหลังจากพบ Man E คณะนักวิทยาศาสตร์ต่างก็ใช้เทคโนโลยีล่าสุด ทั้ง ซี ทีสแกนเอ็กซเรย์เทคโนโลยีการสร้างหน้าใหม่เพื่อสืบดูว่า Man E คือใคร ทำไมถึงถูกประณามสาปแช่งเช่นนี้ บ๊อบไบรเออร์นักโบราณคดีแห่งมหาวิทยาลัยลองไอแลนด์ได้ทำการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับมัมมี่มามากมายเชื่อว่า Man E น่าจะไม่ตายโดยธรรมชาติเขาคงจะถูกสังหารด้วยยาพิษและใบหน้าที่แสดงออกน่าจะมาจากความทุกข์ทรมานก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนั่นเอง มีหลายทฤษฎีที่ระบุตัวตนของ Man E ทั้งมีผู้เชื่อว่า Man E คือเจ้าชายเพนเทเวียพระโอรสของฟาโรห์รามเสสที่สาม ผู้สมคบคิดกับพระมารดาของเขาเองคิดการกบฏด้วยการลอบสังหารของฟาโรห์สามเสสแต่ถูกจับได้เสียก่อนจึงได้รับโทษ ทั้งยังมีผู้เชื่อว่า Man E คือผู้ว่าการนครอียิปต์แต่เสียชีวิตขณะอยู่ต่างแดนมีการนำศพกลับมายังอียิปต์เพื่อทำการฝัง มีผู้เชื่อว่าลักษณะการทำมัมมี่บ่งชี้ว่า Man E ไม่ใช่ชาวอียิปต์แต่เป็นสมาชิกราชวงศ์ฮิตทิตศัตรูของราชวงศ์อียิปต์โบราณ โดยพระนางอนักสุนามุนพระชายาม่ายของฟาโรห์ตุตันคาเมนที่เพิ่งสิ้นพระชนม์ไป เขียนจดหมายไปหากษัตริย์ของราชวงศ์ฮิตเพื่อขอให้พระองค์ส่งเจ้าชายองค์ใดองค์หนึ่งมาอภิเษกกับพระนาง แลกเปลี่ยนกับเจ้าชายจะได้รับการยกย่องให้เป็นฟาโรห์ของอียิปต์ส่วนพระนางอนักสุนามุน จะได้มีอิทธิพลอยู่ต่อไปแต่เมื่อเจ้าชายเดินทางมาถึงอียิปต์แล้วกลับถูกปลงพระชนม์ แต่ละทฤษฎีต่างมีผู้สนับสนุนจำนวนหนึ่งเช่นดอกเตอร์ซูซาน เรดฟอร์ด นักอียิปต์วิทยาจากมหาวิทยาลัยเพนซิเลียเศตระบุว่ามีกระดาษพาไพรัส โบราณที่กล่าวถึงแผนของราชินีทิพย์ที่ต้องการสังหารพระสวามี เพื่อให้เจ้าชายเพนเทเวียขึ้นครองราชย์แม้ว่าเจ้าชายไม่ได้อยู่ในรายชื่อของผู้มีสิทธิ์ครอบครองราชบัลลังก์ ดอกเตอร์ซูซานเรดฟอร์ดกล่าวว่ามีเจ้าหน้าที่ในราชสำนักสนับสนุนการสังหารฟาโรห์รามเสส แต่ไม่นานแผนการนี้ก็เปิดโปงออกมาจึงมีการนำตัวผู้สมคบคิดไปลงโทษสำหรับเจ้าชายในพาไพรัสเขียนไว้ว่า ได้รับการไว้ชีวิตเป็นไปได้ว่าการที่พระองค์ทรงมีฐานะเป็นเจ้าชายจึงเปิดโอกาสให้ปลงพระองค์เองด้วยการให้ดื่มยาพิษ ผลของการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาศึกษาพบว่า Man E ได้รับการชำแหละศพอย่างที่บุคคลสำคัญของอียิปต์ได้รับ ผลการตรวจกรามและฟันระบุว่าเป็นชายอายุไม่เกิน สี่สิบ ปีซึ่งเป็นไปได้ว่า อาจเป็นเจ้าชายเพนเทเวียและจากการสร้างใบหน้าขึ้นมาใหม่ทำให้เชื่อว่า Man E ไม่น่าจะใช่เจ้าชายจากราชวงศ์ฮิตแต่เป็นผู้ที่มีหน้าตาดีมีกรามยาวมีสันจมูกเด่นชัด เมื่อผลการศึกษาที่ออกมายังไม่สามารถสนับสนุนทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งได้ว่า Man E เป็นใคร เพียงแต่ประเด็นที่ว่าอาจเป็นเจ้าชายเพนทีวีรีมีน้ำหนักมากที่สุดกรมศิลปากรของอียิปต์จึงจะนำ ดี เอ็น เอ ของ Man E และฟาโรห์รามเสสที่สามมาวิเคราะห์เพื่อหาว่าความสัมพันธ์ทางสายเลือด เมื่อได้ผลออกมาเราก็อาจทราบว่าใครกันเป็นเจ้าของมัมมี่ร่างนี้และเกิดอะไรขึ้นกับเขา ทั้งลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนและแสนจะน่าสะพรึงซะจริงๆอันดับที่แปดโคมไฟที่ไม่มีวันดับมากกว่าพันปี โคมไฟที่มีการเผาไหม้โดยไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงใดๆที่ถูกค้นพบทั่วโลกในช่วงยุคกลาง โดยโคมไฟเหล่านี้ถูกปิดผนึกอยู่ในหลุมฝังศพเพื่อที่จะให้แน่ใจว่าผู้ตายนั้นมีแสงสว่างเพื่อให้พวกเขาใช้เป็นแสงนำทางไปพบกับ ชีวิตใหม่หลังความตายตามความเชื่อของแต่ละพื้นที่สิ่งที่น่าเหลือเชื่อคือโคมไฟเหล่านี้ถูกจุดขึ้นมาในตอนที่ฝังศพ ซึ่งเมื่อผ่านมาหลายร้อยปีและมีการค้นพบหลุมศพโคมไฟพวกนี้ก็ยังคงจุดสว่างไม่ได้ดับไปตามกาลเวลาที่สำคัญมันไม่ได้ใช้เชื้อเพลิงใดๆในประมาณปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ในระหว่างที่สมเด็จพระสันตะปาพรที่สามค้นพบหลุมฝังศพบนเส้นทางแอปเปียนเวย์ที่กรุงโรม ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นหลุมศพของทูลิโอล่าลูกสาวของซิเซโรและเธอเสียชีวิตไปใน สี่สิบสี่ ปีก่อนคริสตศักราช โคมไฟที่พบในหลุมศพนั้นยังมีการเผาไม่อยู่ตลอดเวลาผ่านมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ปี แต่มันก็กลับดับลงเมื่อสัมผัสกับอากาศที่น่าสนใจเกี่ยวกับการค้นพบครั้งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือของเหลวใสที่ไม่มีใครรู้จัก โดยมันถูกวางอยู่ใต้ร่างของศพนักวิจัยเชื่อว่าของเหลวพวกนี้น่าจะเป็นสารที่ใช้รักษาศพให้ไม่เน่าเปื่อยในสมัยนั้น หลุมศพของ ซิเซโร บนเกาะเนซิสในเขาอ่าวเนซิสได้มีการค้นพบหลุมฝังศพหินอ่อนและเมื่อมันถูกเปิด ภายในก็พบว่าโคมไฟที่ถูกจุดอยู่ยังคงส่องสว่างถึงแม้มันจะผ่านมามากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีก่อนคริสตกาลในบริเวณใกล้เคียงของกรุงโรมไฟก็พบว่า มีการเผาไหม้ของโคมไฟในหลุมฝังศพของพัลลัสลูกชายของกษัตริย์ อีแวนเดอร์ โดยโคมไฟซึ่งได้รับการจุดมานานกว่า สองพัน ปีที่ผ่านมาซึ่งมันก็ไม่เคยดับไม่ว่าจะใช้น้ำหรือใช้ลมเป่ามันก็ไม่หยุดการเผาไหม้ มีวิธีเดียวที่จะดับเปลวไฟนี้ได้ก็คือการระบายน้ำแปลกๆออกจากชามโคมไฟ พัลลัสและกษัตริย์ อีแวนเดอร์ นี่เป็นเพียงตัวอย่างจากหลายๆแห่งที่ถูกค้นพบและน่าแปลก ที่โคมไฟเหล่านี้กลับไม่ดับลงมานานกว่าพันปีแต่มันกลับดับลงเมื่อสัมผัสถูกอากาศ หลายคนเชื่อว่ามันเป็นผลมาจากเวทมนต์ดำของเหล่าปีศาจ หลายครั้งที่มีผู้ที่คิดค้นกรรมวิธีผลิตโคมไฟที่ไม่เคยดับเหล่านี้มาไว้ใช้ในโลกปัจจุบัน แต่ถึงแม้วิทยาการจะล้ำเลิศแค่ไหนก็ยังไม่มีใครสามารถผลิตมันขึ้นมาได้อีกเลย โอ้ คนโบราณเก่งกว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ซะอีกนะ อันดับที่เจ็ดถ้ำโบราณลึกลับที่ประเทศจีน ถ้ำปานเซียนเป็นถ้ำหินปูนซึ่งตั้งอยู่ในหุบเขาขนาดเล็กในพื้นที่สูงกว่า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเลอยู่บนฝั่งตะวันตกของที่ราบกุ้ยโจวทางภาคใต้ของจีน นักสำรวจเชื่อว่าถ้ำนี้น่าจะมีอยู่มนุษย์เข้ามาอยู่อาศัยเมื่อ สามแสน ปีที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องประหลาดใจก็คือภายในถ้ำค้นพบซากของสัตว์ขนาดใหญ่มากมาย เช่นสัตว์จำพวกแรดซึ่งเป็นสิ่งที่แปลกมากที่พวกมันจะเข้ามาอยู่ในถ้ำแบบนี้ และอีกเรื่องหนึ่งที่ดูน่าฉงนคือน้อยนักที่เราจะพบเห็นถ้ำที่มีขนาด หนึ่งพันหกร้อย เมตร มาปรากฏอยู่เหนือระดับน้ำทะเลแบบนี้ ลินสเชปาร์ตนักมนุษยวิทยาได้ระบุไว้ว่าเป็นเรื่องที่หายากเราค้นพบซากสัตว์ในถ้ำ โดยที่สัตว์พวกนั้นไม่ใช่สัตว์ที่จะมาอาศัยอยู่ในสถานที่เช่นนั้น ส่วนใหญ่สัตว์จำพวกแรดจะอาศัยอยู่ในที่โล่งกินหญ้าและพวกมันไม่น่าจะเดินเข้ามาในถ้ำได้เอง ลินสเชปาร์ตผู้ค้นคว้าถ้ำประหลาดนี้ ทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจคือพวกมันอาจจะถูกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีวิทยาการสูง ลากพวกมันเข้ามาฆ่าอยู่ด้านในถ้ำเนื่องจากซากกระดูกบางชิ้นพบว่ามีร่องรอยถูกทุบตีด้วยอาวุธซากกระดูกแบบต่างๆที่ถูกพบในถ้ำแต่หลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ การค้นคว้าเกี่ยวกับถ้ำนี้ก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆต่อไปอีก เนื่องจากไม่มีการเดินทางเข้าไปสำรวจเพิ่มเติมถ้ำนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาการก่อกำเนิดขึ้นต่อไป อันดับที่ หก สตรีบนราชรถวัตถุลึกลับที่ยังไร้ที่มา วัตถุลึกลับจากอารยธรรมสินธุสสวดีซึ่งมีอายุมากกว่า สองพันเจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตกาลที่ยังไม่เคยมีใครค้นพบที่มาของมัน สิ่งประดิษฐ์ลึกลับนี้ที่ได้รับการศึกษาเป็นครั้งแรกโดยมัสซิโม วิดาเลนักโบราณคดีชาวอิตาเลียน โดยเขาตั้งข้อสังเกตของลักษณะเฉพาะของเจ้าวัตถุนี้ว่าวัตถุที่เห็นมีรูปร่างเหมือนรถม้า และส่วนใหญ่จะมีขนาดใหญ่อาจจะเป็นเรือโดยมีด้านหน้าเป็นรูปปั้นของหัววัวขนาดใหญ่ ภายในรถมีตัวเลข สิบห้า น่าจะเป็นหมายเลขของขบวนและมีรอยสีเหลือง สีแดงและสีดำกำกับบนตัวเลขเหล่านี้มัสซิโม วิดาเลนักโบราณคดีชาวอิตาเลียน ภายในจะเห็นว่ามีกลุ่มคนหญิงและชายกำลังนั่งรวมกันอยู่และสวมใส่หมวกทรงแหลม ด้านบนจะเห็นเป็นเพศหญิงเพียงหนึ่งคนที่กำลังนั่งอยู่ตรงกลางเสมือนเป็นผู้ที่มีอำนาจที่สุด จากการศึกษามันน่าจะถูกสร้างขึ้นโดยอารยธรรมโบราณ แต่ความหมายและวัตถุประสงค์ของมันคือความลึกลับไม่มีหลักฐานใดแสดงที่มาที่ไป หรือว่ามันจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ในสมัยนั้นก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ในยุคโบราณกว่า สองพันเจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตกาลจะมีรถใช้ เดี๋ยวก็มีคนมาตั้งสมมุติฐานว่าน่าจะเป็นยานอวกาศรูปหัววัว อีก อันดับที่ ห้า สิ่งก่อสร้างลึกลับขนาดมหึมาใต้ทะเลที่อิสราเอล ในปี สองพันสาม นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบโครงสร้างวงกลมขนาดมหึมาใต้ทะเลกาลิลีประเทศอิสราเอลโดยบังเอิญ หลังจากการค้นพบเกือบ สิบ ปีต่อมานักธรณีฟิสิกส์ชมูเอล มาโก ได้บอกกับทาง ซี เอ็น เอ็น ว่าพวกเขาประหลาดใจมากที่เห็นสิ่งที่ดูเหมือนรูปปั้นสำริดมาตั้งอยู่ใต้พื้นมหาสมุทร เขาคาดการณ์ว่าโครงสร้างโบราณอาจจะเป็นจุดพักเรือ แต่นักโบราณคดีส่วนใหญ่เชื่อว่ามันตั้งอยู่บนพื้นดินมาก่อนและต่อมามันถึงได้จมอยู่ใต้น้ำเพราะปัจจัยน้ำขึ้นหรือพื้นดินถล่ม โครงสร้างถูกสร้างขึ้นจากหินบะซอนและมีรูปร่างเหมือนกรวย วัดขนาดได้ประมาณ เจ็ดสิบ เมตรที่ด้านล่างโครงสร้างมีขนาด สิบ เมตร และคาดว่าจะมีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบสี่ล้านห้าแสนกิโลกรัมอายุของมันเป็นที่คาดกันว่าน่าจะอยู่ระหว่าง สองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย ปีและมันยังถูกนำไปเทียบขนาดและอายุของวงกลมหินประหลาดสโตนเฮนจ์ในอังกฤษอีกด้วย นักโบราณคดีแดนีเนเดอร์ได้ตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจว่าโครงสร้างมีลักษณะคล้ายกับสถานที่ฝังศพโบราณในพื้นที่ นอกจากนี้เขายังชี้ให้เห็นว่าโครงสร้างที่ถูกสร้างขึ้นโดยใช้ก้อนหินขนาดใหญ่น้ำหนักเกือบ หนึ่งร้อย กิโลกรัม แต่กระนั้นก็ยังเป็นที่คาดการณ์กันไว้เฉยๆ ปัจจุบันนี้เจ้าสิ่งก่อสร้างลึกลับขนาดมหึมานี้ก็ยังไม่ทราบที่มาที่ไปของมันว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่ อันดับที่สี่รองเท้าลึกลับที่ถูกซ่อนไว้ในกำแพงที่อียิปต์ นักโบราณคดีค้นพบสิ่งที่ผิดปกติของกองสมบัติในระหว่างการเดินทางในอียิปต์ในปี สองพันสี่ ซึ่งมันถูกบรรจุอยู่ในโถที่วางอยู่ตรงกลางของโถอีกสองอันและมันถูกตั้งอยู่ในพื้นที่เปิดโล่งขนาดเล็กระหว่างผนังอิฐ พวกเขาค้นพบทั้งหมดเจ็ดคู่ด้วยกันมีรองเท้าสองคู่ที่ดูเหมือนเป็นรองเท้าเด็กและรองเท้าที่เหลือเป็นของผู้ใหญ่ นักโบราณคดีแองเจโลเซซาน่ากล่าวว่าโถใส่รองเท้าได้รับการซ่อนมากกว่า สองพัน ปีที่ผ่านมา อังเดรเวลไมเยอร์ผู้เชี่ยวชาญในรองเท้าโบราณรู้สึกตื่นเต้นกับการค้นพบรองเท้าเหล่านี้ เพราะมันมีสภาพที่ยอดเยี่ยมสมบูรณ์แบบมากกว่าที่เคยค้นพบในยุคสมัยเดียวกัน เขาวิเคราะห์รองเท้าเหล่านี้ว่ามันน่าจะเป็นรองเท้าของพวกมหาเศรษฐีที่มีราคาแพงและมีความหมายสำหรับฐานะ แต่ความลึกลับของมันก็คือทำไมพวกเขาต้องทำการซ่อนรองเท้าเอาไว้ในโถ แล้วยังเอามาซ่อนไว้ในกำแพงอีกชั้น สันนิษฐานว่าตอนนั้นอาจจะเกิดสงคราม หรือการคุกคามบางอย่างพวกเขาจึงนำหลักฐานแสดงตัวตนของพวกเขามาทำการซ่อนเอาไว้ หลังจากนั้นก็อพยพหนีออกไปจากที่แห่งนี้ อันดับที่สามอุโมงค์ลึกลับใต้วิหารโบราณที่กรุงโรมประเทศอิตาลี กว่า สองพัน ปีที่ผ่านมาวิหารบายในกรุงโรมเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักกัน ในฐานะที่เป็นโบราณสถานที่ยังคงความลึกลับในการก่อสร้าง บางคนคาดว่ามันน่าจะเป็นสถานที่ที่ใช้บูชาปีศาจและเป็นปากทางลงไปสู่ขุมนรก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โรเบิร์ต พาเกตและคีธโจนตัดสินใจที่จะสำรวจซากปรักหักพังเหล่านี้ หลังจากที่พวกเขาใช้ความพยายามผ่านเข้าไปในซอกหลืบแคบๆ พวกเขาพบว่าตัวเองอยู่ในอุโมงค์ที่แคบมากและมีกลิ่นก๊าซจากภูเขาไฟตลับอวนไปหมด พวกเขาพบจุดเริ่มต้นของความซับซ้อนของอุโมงค์โดยมันถูกสร้างให้หันไปทางพระอาทิตย์ และอุโมงค์มีแนวตรงดิ่งอย่างสมบูรณ์แบบจากทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตกตรงไปยังพระอาทิตย์ เสมือนถูกสร้างมาเพื่อทำพิธีกรรมบางอย่างที่เกี่ยวกับความร้อน นอกจากนี้ยังพบสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นระบบระบายอากาศภายในอุโมงค์อีกด้วย และเมื่อพวกเขามาถึงจุดสิ้นสุดของอุโมงค์มันกลับเป็นทางเดินที่สูงชันและดูลึกลับ โดยเป็นทางโค้งวิ่งลงไปในสระน้ำพุร้อนเชื่อมโยงไปถึงหินที่ยื่นลงไปในน้ำร้อนเดือดๆ และดูเหมือนว่าทางเดินนั้นจะหายเข้าไปในความมืด พวกเขาคิดว่าถ้านรกมีจริง นี่แหละคือนรกของจริงที่พวกเขาได้พบเจอกับมัน แบบแปลนของอุโมงค์ลึกลับแห่งนี้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความช่วยเหลือของพันเอกเดวิด ลูอิส ทั้งสองคนจึงทราบที่มาของน้ำเดือดข้างใต้อุโมงค์ว่ามันเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟ อย่างไรก็ตามแม้จะมีความรู้ใหม่ๆพวกเขาก็ยังคงไม่สามารถแก้ปัญหาความลึกลับของการสร้างอุโมงค์ บาย หรือวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของมันมันยังคงเป็นสิ่งลึกลับที่หายไปพร้อมกับตำนานเทพเจ้ากรีกนั่นเอง แอดว่าน่าจะเป็นที่ผลิตแอร์หรือที่ปรับอากาศสมัยโบราณนะเทพเจ้ากรีกทำเอาไว้ อันดับที่สองซากฟอสซิลลึกลับรอยรองเท้าคนอายุกว่าหกร้อยล้านปีที่สหรัฐ วันที่หนึ่งมิถุนายนหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปดวิลเลียมเจไมสเตอร์ซีเนียร์นักล่าฟอสซิลมือสมัครเล่นจากเคิร์นได้เดินทางมายัง แอนทิโลปสปริงประมาณหกสิบเก้ากิโลเมตรทางตะวันตกเฉียงเหนือของ เดลต้า ในวันที่สามเขาและครอบครัวของเขาออกไปหาฟอสซิลแมลง ไตรโลไบต์ และในขณะที่เขากำลังพยายามแกะเอาซากฟอสซิลอันหนึ่งออกจากหินนั่นเอง เขาก็พบว่ามันถูกฝังลึกอยู่ในหินที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับรอยรองเท้าที่ถูกเหยียบให้จมลึกลงไปในชั้นหิน ซากฟอสซิลแมลง ไตรโลไบต์ มันมีขนาดประมาณสองร้อยหกสิบมิลลิเมตรยาวแปดสิบเก้ามิลลิเมตรจุดที่กว้างที่สุดเจ็ดสิบหกมิลลิเมตรและรอยตรงส้นเท้าลึกประมาณสามมิลลิเมตร ร่องรอยของการเหยียบซากแมลงในรอยเท้า และเมื่อพวกเขานำมันมาให้เพื่อนๆวิเคราะห์ถึงอายุของมันถึงกับต้องตกตะลึง เพราะมันมีอายุมานานกว่าหกร้อยล้านปีซึ่งในสมัยนั้นไม่น่าจะมีรองเท้าแบบนี้เกิดขึ้น แต่กระนั้นก็มีหลายคนสงสัยถึงที่มาว่านี่อาจจะเป็นการสร้างหลักฐานหลอกลวงขึ้นมาเอง และดูเหมือนรอยเหยียบของรองเท้าจะดูผิดปกติไม่เหมือนของจริง จนปัจจุบันหลักฐานการค้นพบนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไปว่า รอยรองเท้าอายุกว่าหกร้อยล้านปีนี้เป็นของใครและมันมาได้อย่างไร แน่มีใครในนี้แอบย้อนเวลาไปเที่ยวเล่นเมื่อหกร้อยล้านปีก่อนเอาเปล่าใส่รองเท้าตราปูไปซะด้วยอีก และแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่งพีระมิดลึกลับในดินแดนยุโรปที่อากอสประเทศกรีซ มันเป็นเรื่องแปลกที่มีพีระมิดตั้งอยู่ในยุโรปถึงจะมีค่อนข้างน้อย แต่ในประเทศกรีซมีถึงสิบหกพีระมิดและที่รู้จักกันดีที่สุดก็คือพีระมิดเฮลินิคอนแห่งอา กอส พีระมิดแห่งเฮลินิคอนเป็นเศษเล็กเศษน้อยของพีระมิดลึกลับในเขตเมืองกรีกโบราณ เอลินิกาซึ่งตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของแผ่นดินกรีก มันมีโครงสร้างที่ประกอบไปด้วยหินบริสุทธิ์ไม่มีการตัดตกแต่งใดๆและน่าจะถูกก่อตั้งขึ้นในยุค ไมซีเนียน พีระมิดเฮลินิคอนตั้งอยู่บนแผ่นดินใหญ่อาโกลิตของประเทศกรีซ ถูกขุดขึ้นมาครั้งแรกโดยชาวอเมริกันและเยอรมันในช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อย และปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ พอซาเนียด นักสำรวจในกรีซอธิบายว่าโครงสร้างที่เป็นพีระมิดไม่น่าจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นหลุมฝังศพ ซึ่งโดยรอบๆบริเวณก็มีหลุมฝังศพมากมายแต่กลับไม่พบว่ามันถูกสร้างมาให้มีลักษณะคล้ายกันกับพีระมิดนี้ นักโบราณคดีประมาณการกันว่ามันน่าจะเกิดขึ้นในระยะเวลาประมาณ หกร้อยถึงสี่ร้อย ก่อนคริสต์ศักราชตามวิธีการที่ทันสมัยของการวัดเทอร์โมแสง แต่นักวิทยาศาสตร์ได้ข้อมูลที่น่าท้าทายมากยิ่งขึ้นไปอีกว่าจากอายุหินและวิธีการทำมันอาจจะมีอายุที่โบราณมากกว่าพีระมิดที่อียิปต์เสียด้วยซ้ำน่าเสียดายที่วิวัฒนาการของเครื่องมือในสมัยนี้ยังไม่สามารถแกะรอยย้อนหลังไปมากกว่ากว่านี้ได้ ปัจจุบันพีระมิดแห่งนี้เริ่มได้รับความเสียหายและทรุดโทรมลงเนื่องจากคนในพื้นที่ ที่ไปแกะรอยหรือหาของเก่าเป็นที่น่าเสียดายถึงประวัติความเป็นมาอันลึกลับ ดำมืดของมันและมันก็อาจจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญของแหล่งกำเนิดของวิวัฒนาการมนุษย์ที่กำลังจะสูญหายไปตลอดกาล คงเหมือนบ้านเราแหละมาแอบขุดหาพระเครื่อง ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นยังไงกันบ้างค่ะกับสิบอันดับสิ่งเร้นลับทางโบราณคดีที่ยังหาคำตอบไม่ได้สำหรับใครที่ชอบเรื่องลึกลับแนวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลได้เลยค่ะหากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปถัดไปคอมเมนต์ให้แอดเพื่อเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะอยากให้แอดมินทำคลิปถัดไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ